ครับ Hyundai Creta เปิดตัวเดือนนี้พร้อมกับภาษีนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมชน MG ZS เต็มๆแน่นอนครับ รถคันนี้เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดกลาง เป็นประเภทที่เป็น บี เอส ยู วี ด้วย คันนี้ได้มีการเปิดตัวแล้วที่ประเทศอินโดนีเซียแล้วก็อินเดีย เมื่อหลายปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ล่าสุดจะมีการเปิดตัวในประเทศไทยวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ครับ ก็คือเดือนนี้นั่นเอง และพิเศษด้วยการได้สิทธิ์นำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่เป็น AFTA ด้วยครับ เช่นเดียวกับรถจีนอย่างเช่นพวก เอ็ม จี เนาะ และได้มีภาพถ่ายนะครับ มีการนำรถคันนี้ขึ้นเทรลเลอร์เข้ามาที่บ้านเราแล้วด้วยครับ เพื่อพร้อมที่จะเปิดตัวจริงในบ้านเรานะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลย แล้วก็รถเขาก็สวยใช้ได้เลยนะครับ ยิ่งด้านหน้าเนี่ยสวยมากๆเลยครับ คันนี้ถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ สอง แล้วด้วย กระจังหน้าทรง V ขนาดใหญ่ใหญ่มากๆเลยครับ แต่ความใหญ่เขาก็มาพร้อมกับความหรูหราแล้วก็ดูดีลงตัวเลยนะครับ ด้านล่างของกันชนก็มีช่องลมที่ผ่านได้ด้วยนะครับ และในส่วนของด้านท้ายมีไฟที่เป็น แอล อี ดี ขนาดใหญ่ มีลูกเล่นที่รูปทรง การเว้าของฝาท้ายเข้ากับไฟดีนะครับ กันชนท้ายก็มีลูกเล่นเหมือนรังผึ้งตัดกับโครเมียมด้านล่างด้วย ด้านบนก็เป็นเสาอากาศที่เป็นแบบครีบฉลามครับ ไซส์คันนี้นะครับจะเล็กกว่า MG ZS ทุกมิติเลย เล็กกว่าเล็กน้อยเนาะ แต่ฐานล้อเขาจะยาวกว่าเจ้าตัว MG ZS ภายในห้องโดยสารได้รับการตกแต่งใหม่ เบาะหนังพร้อมกับระบายอากาศได้ด้วย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สี่ ก้านเลยครับ อันนี้นี่เห็นน้อยนะครับแบบ สี่ ก้าน หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล ที เอฟ ที ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วเลย พร้อมกับหน้าจอ Infotainment ขนาด แปด นิ้ว แล้วก็ได้ระบบเครื่องเสียงเป็นแบบ Bose Premium Sound System มาด้วย ได้ลำโพงมากถึง แปด ตัว พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ Auto Brake Hold ด้วยครับ และคันนี้ยังได้ Wireless Charger มาด้วย ช่องเก็บของที่คอนโซลด้านหน้า เป็นช่องเก็บที่มีความเย็นได้ด้วยนะครับ และก็สามารถจุได้ถึง หก กระป๋องเลย ที่ขาดไม่ได้ก็มาพร้อมกับหลังคา panoramic sunroof ขนาดใหญ่เลยครับ ไปไหนก็หรูหราสบายแล้ว คันนี้จะมาพร้อมกับขุมพลังที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ ระบบส่งกำลังจะมีให้เลือกทั้งเป็นเกียร์ที่เป็นอัตโนมัติ ไอ วี ที แล้วก็เกียร์ธรรมดา หก จังหวะ ขับเคลื่อนโดยล้อคู่หน้าครับ โดยมีโหมดการขับขี่ให้เลือกมากถึง หก โหมดเลยทีเดียว และในส่วนของด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่น้อยนะครับ ระบบแรกก็จะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบแจ้งเตือนและช่วยเหลือนะครับ เมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบป้องกันรถไหลเมื่อขึ้นทางลาดชัน ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนมุมอับสายตาขณะถอย ระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง และมาพร้อมกับกล้องมองรอบคันครับ เอาละครับ สเปคก็ใช้ได้นะครับ สูสีกับ MG ZS เหมือนกัน คราวนี้ MG ZS ก็จะมีคู่แข่งมาอีกคันแล้วครับ เรามารอลุ้นราคาวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้กันว่าราคาจะเป็นเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ